And her gold is not in her.
ไอตัวเล็กลงมาตัวเล็กไม่มีไรเว้ย ลงมาลงมาไม่มีไรไม่มีไร เตาถ่านกู เฮ้ย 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 เหี้ย เอาครับเดี๋ยวเราก็จะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับวันนี้เดี๋ยวมากางเต็นท์กัน เดี๋ยวจะเสียค่า ค่าเข้าก่อนครับ ค่าบริการไม่รู้จะกี่บาท ผู้ใหญ่สี่สิบบาท ใช่ปะใช่ดิรถยนต์เท่าไหร่
รถยนต์ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท สี่สิบ เก้าสิบ ร้อยสามสิบ ไม่รวมค่ากางเต็นท์เลย
น่าจะยังไม่รวม
อืมกางเต็นท์เท่าไหร่วะมีบอกปะไม่มี
ไม่มี
เออเดี๋ยวถาม ถามเจ้าหน้าที่ท่าน ด้านหน้าก็ได้ ดีครับต้องเสียค่าเข้าไหมครับ
เสียค่ะกี่คนคะ
สองครับ
ร้อยสามสิบค่ะ
แล้วถ้าผมจะไปกางเต็นท์ด้วยครับ
ไปจองที่ไอไปที่ลำตะคองหรือผาไว้ไม้ก็ได้นะคะ
อ๋อตรงไหนสวยครับ
ตรงไหนสวยแวะดูก่อนก็ได้แวะลำตะคอง แต่ช่วงนี้เนี่ย ผาไว้ไม้ก็สวยค่ะ เพราะว่าร่มรื่นดี
อืมหากล้วยไม้เราก็
แต่แล้วแต่ชอบ
เราก็ไปเสียข้างหน้าเลยใช่ไหมครับ
จ้ะแวะดูลำตะคองก่อนก็ได้
อ๋อมันจะถึงลำตะคองก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับ Big on Tour ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมา camping นะครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นการ camping อุทยานแห่งชาติครั้งที่สองนะครับครั้งแรกคืออุทยานแห่งชาติทับลานวันนี้เรามาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็จะไป ไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็จะขึ้นไปที่จุดกางเต็นท์แต่ยังไม่ได้จุดกางเต็นท์นะครับตอนนี้คือเราจะ walk in ไปที่ ผากล้วยไม้แล้วก็ลำตะคองไปดูว่าจุดไหนหน้าหน้ากางเต็นท์กว่ากัน รอติดตามชมกันครับเดี๋ยวไงไปไหว้ศาลกันก่อน ครับเดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันนะครับ ด้านด้านใน ตามมาครับ เอาครับหลังจาก ไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ ลานกางเต็นท์นะครับ ตุ้ยตัวอะไรวะ แลนเหรอ ตุ้ยตัวเงินตัวทอง เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กางที่ไหนครับเพราะว่าเราไม่ได้จองเข้ามาแล้วครับเพราะทางเจ้าที่ของอุทยานก็ก็บอกว่า ไม่ไม่ต้องจองครับไปดูสถานที่เอาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มา เก็บตังเราฝั่งนู้นอยู่ดี เพราะที่เพราะก่อนหน้านี้ที่เราเสียไปคือ ค่าเข้าเฉยๆครับ กับค่าคนกับค่ารถ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ยังไม่รวมค่ากางเต็นท์เดี๋ยวค่ากางเต็นท์เราจะไปเสียที่ด่านข้างหน้า ตอนนี้กำลังไปครับให้ กล้าขับรถนะครับ ผมขออนุญาตเก็บวิว ข้างหน้า เดี๋ยวไงไปชมวิวกันครับ จะสวยงามไหมที่เขาใหญ่ ตอนนี้กำลังไปที่ จุดกลางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ ให้กล้าขับรถนะครับ ผมมา นั่งชมวิวรับลมเย็นๆแล้วด้านหลังนะครับ ที่ติดต่อกางเต็นท์นะครับ เราก็ ติดต่อมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือสองที่นะครับ หกสิบ บาทนะครับ ค่าค่าเข้ากางเต็นท์สามสิบ บาทนะครับ ต่อคนก็คือจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่เต็นท์เรากันนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู สถานที่กางเต็นท์ครับ ขอ survey ก่อน เราจะมาก่อไฟครับ ปิ้งไก่กันนะครับ จะติดไหมครับ มามาลุ้นกันครับ จะติดไหม ไก่ย่างแล้วนะครับ ย่างไก่บนเขาใหญ่นะครับ อันนี้คือไก่เราซื้อมานะครับ ไม่ใช่ไก่อุทยานนะครับ <laughs> จะกินได้ไหมเอ่ยเมนูเมนูที่ขาดไม่ได้ครับ ส้มตำครับ ส้มตำ โอ้โห เต็มโคกเลย มีหมูยอด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ครับ ชูรสครับ มันเยอะจังวะ
ร่วงอะร่วงหมดอะ
<laughs> จะได้อร่อย ใส่เยอะจะได้อร่อย อืม ประมาณนี้ เราได้ส้มตำแล้วครับ หืม นี่เชฟก้ากำลังจะทำอ่อมนะครับ แต่มันบอกมันทำไม่เป็นนะครับกำลังจะสอนมัน <laughs> ทำทำอ่อม
อย่างอื่นทำได้ครับ อ่อมทำไม่เป็น
ตำไปตำไป ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เออพอแล้วพอแล้ว ประมาณนี้นะครับ มันมีถ้วยเล็กอยู่ไง ครับไข่อ่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอ่อมอ่อมไข่อ่อนนี่แหละครับ แม่งมีดโคตรเข้าเลย ซอยใส่จานเลยเลย จะแซ่บไหมนะครับจะแซ่บไหมนะครับวันนี้ ไส้หรือเปล่า เออซอยเลย เชฟกำลังทำนะครับ หน้าตาอาหารวันนี้นะครับ เมนูอาหารเราก็เสร็จแล้วครับสำหรับ camping นะครับเขาใหญ่ก็จะมีส้มตำนะครับ แล้วก็จะมีไก่ย่างนะครับแอบไหม้นิดนึง แล้วก็จะมีอ่อมไก่นะครับอ่อมไข่อ่อนไก่นะครับ โคตรธรรมชาตินะครับ ชิมส้มตำครับ เดี๋ยวผมจับแมลงปิ้งไฟก่อน
แมลงทอดนะ
อ่อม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 อีสาน อะไรอ่อม ตัวเล็กตัวเล็กเอ้ยกล้ากล้าตัวนี้ อุ้ย โอ้ไม่เหม็นผมวะเล็ก เล็กเบิ้งเหม็นเล็ก
ใส่
นี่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 
จับมาขายไหม
จับแม่งแม่งก็ยิงกากว่ากูเลย เนี่ยเล็ก
เพลงนี้ตัวแม่น
มันหยิบปากอ่อนแล้ว
เออว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แตงให้มันกินไหมแตง
แต่งอีหยังหมดแล้ว
เออว่ะ
เด็ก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 แล้วเลย
เออว่ะ
โอ้กูไม่ต้องไปนั่งรถส่องสัตว์เลยกู ไม่กูดูที่เต็นท์เลย
มึงตั้งแทบแทบไอ้ทำแทบไหวไหม
มันโบเห็นนะมันมืด
บอก
นะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ น้ำเย็นมาก หนาว แต่ออกมาข้างนอกก็ บรรยากาศก็ ไม่หนาวนะครับแต่น้ำโคตรเย็นครับ ถ้าเย็นกว่านี้น้ำแข็งแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูเต็นท์เรา สงสัยป่านนี้ กวางมาฟังพังเต็นท์ไปแล้วมั้ง ไปดูกันครับ สำหรับตอนนี้ก็ จะสี่ทุ่มสี่สิบแล้วครับ เราสองคนก็จะมา ส่งเข้านอนกันนะครับ วันนี้ก็ เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับ การ camping กับอุทยานแห่งชาติ ครั้งแรกก็เป็นอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ครั้งที่สองก็เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง ส่วนก้าก็นอนอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เข้ามาส่ง
ส่งเข้านอนครับ
ส่งเข้านอนก่อนครับ สำหรับใครที่ จะมาที่นี่ก็แนะนำนะครับ บรรยากาศชิลๆสำหรับคืนนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ครับ สวัสดีตอนเช้า วันที่
สิบเก้า
สิบเก้า นะครับวันนี้ กับบรรยากาศที่แบบ แสนเหน็บหนาว เมื่อคืนหนาวมากนะครับ ทีแรกคือแบบ นึกว่าไม่หนาว โอ้โห ตกดึกมาโคตรหนาวเลย เช้ามาก็ ว่าจะปิ้งไอ้ขนมปังนะครับ ไอ้เพียนยากก็เอาขนมปังไปกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คือกวงครับมันมาเปิดถัง เปิด ถังพลาสติกนี่ครับ เอาขนมปังไปได้นะครับเมื่อคืน อันนี้เราก็ได้ซื้อที่ร้านค้าสวัสดิการมาใหม่ ขนาดถังน้ำแข็งมันยังเปิดได้นะครับ ใครที่มาที่นี่ก็ เก็บของให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ ก่อไฟก่อน เดี๋ยวทำเมนูอะไรติดตามกันครับ ไม่เร็วอย่างไรวะ
ไฟแรง
เมนูแล้วครับ เมนูเช้าครับ ปิ้งขนมปังครับ อืม นี่ครับ เดี๋ยวเชฟกำลังปรุงครับ ยำตามมีตามเกิดนะครับ ผักโดน โจรกรรมไปแล้วครับเมื่อคืน ประมาณตีไหนวะ
ตีสี่
ตีสี่ตีห้าครับมาเปิดถัง กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ Big on Tour นะครับเราก็จะมา ทำไข่เจียวกันครับ ตอนเช้า อันนี้สูตรสูตรสูตรพิเศษครับ ใส่ปลาร้านะครับ ชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้ ใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ ได้แล้ว เต็มกระทะเลยครับ เดี๋ยวไงมา รอกินข้าวเช้าพร้อมกันนะครับ
กวางที่นี่กินทุกอย่างนะ
ชิม ชิมไข่เจียวก่อน เออ มันกินทุกอย่างครับ ข้าวเหนียวมันก็กิน แล้วก็ ขนมปังมันก็กิน
ขนมปัง
<laughs> อืม อร่อยดี อ่าครับ วันนี้ก่อนกลับนะครับ เราก็จะไปสแตมป์นะครับ หนังสือเดินทางนะครับ ที่ที่ กองอำนวยการเขานะครับ ที่อุทยานชาติเขาใหญ่ครับ เดี๋ยวไงเราไปชมกันว่า จะต้องทำไง ในการสแตมป์พาสปอร์ตการ หนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับ เราก็ไปซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ คือเราจะไปสแตมป์ หน้าสี่สิบสาม อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองติดต่อกองอำนวยการดูว่ามันจะสแตมป์ยังไง ตามมาครับตามมา คือจุดนี้นะครับเป็นกองอำนวยการนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาหนังสือเข้าไปสแตมป์ สวัสดีครับ มาติดต่อสแตมป์ตัวนี้นะครับ
แยกขยะ ได้ได้เราเอาไป
เดี๋ยวเราจะมาสแตมป์พาสปอร์ตกันครับ
นี่ค่ะ เต็นท์เดี๋ยวไปรับข้างนอกนะคะ จ้ะนี่นี่ค่ะเข้าหัวสมอนค่ะ แล้วก็เต็นท์ไปรับตรงนู้นนะคะหนึ่งหลังค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ถือตัวหนังสือเดินทางเข้ามาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สแตมป์ให้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการสแตมป์หนังสือเดินทาง ครับสำหรับวันนี้เราก็ จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ สำหรับการ camping ที่อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่นะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Big on Tour ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามที่ แฟนเพจนะครับ เพจ Big on Tour ด้วยนะครับ มีทั้ง YouTube แล้วก็เพจใน Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ